สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับมาครับกินข้าวครับอืมแดดมันส่องพี่น้องแสงมันสะท้อนครับมาเด้อครับกินข้าวครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนครับผมครับกินข้าวครับข้าวเช้าข้าวเที่ยงนี่แหละข้าวแลงนี่แหละครับอยู่ด้วยกัน มีลาบหมูนี่ครับลาบหมูกับแหนมหมูนี่พี่น้องแล้วก็มีต้มไอ้ต้มกระดูกหมูครับอยู่ห่างๆเนี่ยอยู่ไกลเนี่ยพี่น้องแล้วก็มีผัดกะเพราปลาหมึกครับ ทีเด็ดก็คือแจ่วปลาแดกเป็นเดือนแล้วครับ <laughs> อันเดิมมาเด้อครับกินน้ำกันนะครับมันมืดครับ ลองชิมลาบหมูก่อนผมกินได้ไหมจืดๆนะอันนี้เอาไหมแหนมหมูนั่นนะอืมกินแหนมหมูต้องมีพริกเนาะจำเจียวพริกเปรี้ยวพอดีพี่น้องอ๋อกินข้าวกับแหนมก็อิ่มแล้วมั้ง <laughs> พี่น้องอืม ลาบหมูนี่มักกินหนังมันครับพี่น้องอืม คลิปนี้ก็สิบ่ถ่ายยาวพี่น้อง สามสี่นาที ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณที่เบิ่งที่ชมให้จบพี่น้อง มื้อนี้ก็ มีหยังหลายพี่น้องกินข้าวส่ำนี้แล้วครับ ฝากนำพี่น้องครับลาไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดี